เห็นถนัดโอนเป๊ะ ชายอานันท์ทวีป โพสต์ทวงหนี้ไฮโซแชมป์ปมชนะคดี สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดสี Channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวของคุณชายอานันท์ทวีปนะครับ หลังจากเรื่องร้อนแรงที่พบว่ามีไฮโซหนุ่มปาขวดใส่หน้ารัศมีแข นักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีจนเลือดอาบจมูก หัวแตกนิดหน่อย โชคดีไม่เข้าตา ก่อนดาราสาวจะต้องมาขอโทษแทน ต่อมาทางด้านไฮโซหนุ่มก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงขอโทษ และโชว์สลิปโอนค่ารักษาพยาบาลไปให้แล้ว ที่พบว่าได้มีการโอนค่ารักษาไปจำนวน 2,486 บาท ทำเอาชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์พร้อมตั้งคำถามว่าเป็นไฮโซแต่ไม่น่าเชื่อว่าโอนไปแบบพอดีเป๊ะ ล่าสุดทางด้านชายอานันท์ทวีปชยางกูลณอยุธยาได้ทวิตข้อความโดยแชร์ข่าวเก่าระหว่างคดีตนกับไฮโซแชมป์ที่ตนชนะคดี ระบุข้อความว่า เห็นถนัดโอนเป๊ะรบกวนโอนในส่วนที่ศาลฎีกาพิพากษาสั่งให้จ่ายมาด้วยนี่8 ปีแล้วคิดว่าให้เวลาไปตั้งตัวเก็บเงินนานเกินพอแล้วนะยอด 2,760,886 บาท 24 สตางค์จ่ายมาเป๊ะๆแบบนี้ได้นะไม่ว่ากัน #รัศมีแข #save รัศมีแข ซึ่งคดีนี้เป็นการฟ้องร้องกรณีที่เจ้าตัวในนามบริษัทไซดิทริปอิเลเมนต์จำกัดคดีว่าจ้างจัดงานถูกคู่กรณีเบี้ยวค่าจ้างจัดอีเวนต์และเบี้ยวเงินค่าจ้าง PR งานเขาดาวที่ภูเก็ตเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี 2555 หลังจากต่อสู้คดีมานานกว่า 3 ปีศาลฎีกาก็ตัดสินให้ทางฝั่งชายอานันท์ทวีปเป็นผู้ชนะและให้จำเลยต้องชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดทั้งต้นและดอกประมาณ 2 ล้านกว่าบาท ครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่คุณชายนะครับอานันท์ทวีปโพสต์ทวงเงินหลังจากที่ไฮโซแชมป์โอนเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับรัศมีแขเป็นเงินจำนวนเป๊ะกับค่ารักษาเลยทีเดียวนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องยอดสี Channel ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ